บุญมีก็บอกว่ามันมีแตงโมด้วย
ว่า
จักว่าว
เดี๋ยวปีใหม่ปีใหม่เยอะแสนนึงแล้วปีใหม่
โอ้ยก็หูจักว่าวนี่แม่เฮ็ด
เพิ่นได้จะสู่เพิ่นน่ะ
อันบ่แล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
พี่น้องไงแตงโมน้องแตงโมแตงโมแตงโมลูกละ20 บาท
เอา
10 บาท 10 บาท
โอ้ยปกติแล้วมาซื้อเบิด
<laughs> พี่น้อง มาละ10 บาทพี่น้อง10 บาท มาละ10 บาท
เอออะไร
อืม
ไม่ต้องคุยหรอก
ว่าบ่ฮู้เรื่องเด้ ว่าบ่ฮู้เรื่องเด้
เนี่ยพี่น้องครับบรรยากาศดีพี่น้อง
ว่าบ่ฮู้เรื่องอ่ะ
ให้
เอาไว้
ปีนะ ปีปากไม่ใช่ให้
เมื่อคืนบอกโบโดนแล้วโดนเสียบไปแล้วเมื่อคืน
เอาคิดว่านี่ใกล้เนี่ยไม่เนี่ยของตาบ้าน
มันต้องอันนี้เนี่ยมึงทางกูรับนี่กูหันมันสิก้มบ่ก้มมึงว่า พร้อมบ่บาดนี่มาให้นี่แล้วบ่า
ร้อนเหรอ
เออ
ทอน20 บาท <laughs>
ครับพี่น้องป้องมุงป้องปลายป้องไครับวันนี้มาซื้อปิ้งไก่ครับวันนี้มี ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาดุกนะครับปิ้งปลานิ่นครับผม
โอเค
อันนี้ก็ปิ้งตับครับ อันนี้ก็ ปิ้งปลาไหล
เฮ้ยไอ้กินอะไรไอ้กินอะไรวันนี้ ไอ้ออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย เออ
มันไม่ค่อยมีหรอก น่ารำคาญ ไปไปโอนแล้วกลับบ้านไปเลยนะ ต้องมาขออีก ก็เวลา ก็จะไปเรียกกางเกงเพิ่น
เอ๊ะมาเปรี้ยวไหม
จะเข้าบ้านเขาน่าจะเข้าบ้านเขาถ้าเขา
ชื่ออะไรไอ้ชื่ออะไร
เข้าไป
เฮ้ยปิ้งไก่ปิ้งไก่ แซ่บ
เก็บบ้านแล้วไม่ต้องเข้าไป
นะพี่น้องครับตอนแรกมาครับพี่น้อง หลังเลิกงานครับหลังเลิกงาน
ไม่ต้องมาถามหาคุณมีด้วยคุณมีก็ไปไหนหมด อ๋อเสียมาแค่30 บาท ใหม่ๆตอนนี้ขายแล้วเนี่ย
ไม่ร้อนหรอกจับเลย
ไอ้เสียวัน นี่เหรอนี่เหรอนี่ ตรงนี้แล้วมันสด เนื้อกระพง